ค่ะวันนี้นะคะ physioman clinic นะคะก็จะมานำเสนอเป็นการออกกำลังกายกล้ามเนื้อแกนกลางค่ะ แต่ว่าขอเท้าความก่อนนะคะ ว่ากล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวที่เราได้ยินกันบ่อยๆอะค่ะ คนมักจะคิดถึงกล้ามเนื้อหน้าท้องหรือว่าพวกซิกแพครวมไปถึงกล้ามเนื้อหลังแต่จริงๆแล้วค่ะแกนกลางลำตัวเนี่ยมันมีสองชั้นค่ะ ชั้นนอกเนี่ยก็คือพวกซิกแพคแล้วก็กล้ามเนื้อหลัง แต่ว่าอีกชั้นหนึ่งอะค่ะคือกล้ามเนื้อมัดลึกค่ะ ก็เป็นกล้ามเนื้อแกนกลางมัดลึกที่จะช่วยพยุงพวกกระดูกสันหลังอันเนี้ยค่ะให้มั่นคง โดยกล้ามเนื้อพวกเนี้ยค่ะมันจะเป็นกล้ามเนื้อมัดเล็ก ๆ ที่อยู่ติดแนวกระดูกสันหลังเลยค่ะ โดยมันจะมีอยู่ประมาณ สี่ มัดใหญ่ ๆ นะคะ ก็คือกล้ามเนื้อที่เป็นกล้ามเนื้อกระบังลม กล้ามเนื้อ pelvic floor หรือว่ากล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานค่ะ รวมไปถึงกล้ามเนื้ออย่าง transversus abdominis กับ multifidus นะคะ ซึ่ง สี่ มัดเนี้ยค่ะจะเป็นกล้ามเนื้อที่ช่วยในการพยุงแนวกระดูกสันหลังให้มั่นคงค่ะ โดยทั่วไปนะคะ คนมักจะฝึกแค่กล้ามเนื้อหน้าท้องและกล้ามเนื้อหลังใช่ไหมคะ แต่เราเนี่ยมักจะมองข้ามเจ้ากล้ามเนื้อมัดเล็กๆพวกนี้เกินไปค่ะ พอเรามองข้ามกล้ามเนื้อมัดพวกนี้ค่ะทำให้กล้ามเนื้อมัดใหญ่พวกนั้นเนี่ยทำงานหนักจนจะอาจจะส่งผลให้เกิดเป็นการบาดเจ็บกล้ามเนื้อต่างๆ ตามมา ไม่ว่าจะเป็นการปวดหลัง การปวดพวกสะโพกข้อเข่าต่างๆ พวกนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ physioman clinic ก็ได้คัดเลือกนะคะ เป็นท่าออกกำลังกายกล้ามเนื้อมัดลึกของแกนกลางนะคะ ให้ทุกคนดูกันก็ part นี้นะคะ จะเป็นพวก part basic ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ
ท่าแรกนะคะ ให้นอนหงายชันเข่านะคะ ปล่อยตัวสบายๆไม่ต้องเกร็งนะคะ ทีนี้ให้เริ่มหายใจเข้าลึกๆ ให้ท้องป่องที่สุดนะคะ หายใจออกให้ท้องแฟบที่สุด ทีนี้พยายามเกร็งท้องเอาไว้นะคะ ให้รู้สึกว่าหลังเนี่ยแนบติดไปกับพื้น ค้างไว้สามวินาทีแล้วก็ปล่อยนะคะ ท่าที่สองนะคะ ต่อจากท่าเมื่อกี้เนาะ ก็ยกขาขึ้นมาให้เข่าตั้งฉากนะคะ แขนเหยียดตรง ทีนี้ก็เริ่มจากการหายใจเข้าลึกๆ ให้ท้องป่องที่สุดนะคะ หายใจออกให้ท้องแฟบที่สุด พยายามให้หลังแนบชิดติดกับพื้นตลอดนะคะ ทีนี้ก็ค้างไว้นับ หนึ่ง สอง สาม ทำสามสิบรอบนะคะ ท่าที่สามนะคะ เริ่มต้นจากท่าตั้งคาน หัวไหล่นะคะ ตรงกับข้อมือ ข้อสะโพกตรงกับข้อเข่านะคะ หายใจเข้าลึกๆ เกร็งท้องนะคะ โก่งหลังล่างขึ้น หายใจออกแอนหลังล่างลง ทำสามสิบครั้งนะคะ ท่าสุดท้ายนะคะ ก็คือท่าแพลงนั่นเอง ให้ทุกคนนะคะ พยายามให้หัวไหล่ตรงกับข้อศอก ลำตัวเป็นแนวตรง ก้นไม่โด่งหลังไม่แอนนะคะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกเกร็งท้องเอาไว้ ค้างไว้ สามสิบ วินาทีนะคะ ถ้าเก่งขึ้นเมื่อไหร่ก็ค่อยๆเพิ่มเวลาให้มากขึ้นนะคะ